ค่ะ สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ จะเป็นการลง transaction ของร้านค้าบัวนะคะ เป็นการลง transaction แบบระบบการบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบระบบต่อเนื่องเนาะ แล้วในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการมาดูงบต่างๆ แล้วก็การปิดบัญชีนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปปิดบัญชีกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูงบทดลองกัน ในส่วนของงบทดลองนะคะ อ่ะ พี่เลือกเป็นปีนี้เนาะ จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งถ้าใครสังเกตจากคลิปที่แล้วเนี่ย ตัวงบทดลองเนี่ยจะไม่เท่ากัน เนื่องจากว่า อันนี้ต้องขออภัยไว้เลยนะคะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ย ตรงส่วนที่เป็นตัวสินค้าคงเหลือ พี่บันทึกผิดนะคะ ที่เป็นในส่วนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นการบันทึกของการชำระเงินของเจ้าหนี้การค้า ซึ่งมันต้องไปหักลบในส่วนของบัญชีสินค้าคงเหลือ ไม่ใช่ส่วนลดจ่ายเนาะ เอ่อ ส่วนลดรับสิ อ่ะ ซึ่ง เอ่อ พี่ได้แก้ไขเรื่องการบันทึกบัญชีตรงวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้ว แต่ว่าตรงที่เป็น ตรงที่เป็นรายการของส่วนของงบทดลองเนี่ย เอ่อ ไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแก้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ อิงตามหนังสือเรียนของเรานะคะ งบทดลองออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูงบต่างๆกัน อ่ะ ดูงบแสดงฐานะทางการเงินก่อนเนาะ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงิน เดี๋ยวขอเลือกช่วงเวลาก่อนนะคะ เอาเป็นปีนี้เนาะ ปึ๊บ โอเค ก็จะเป็นเงินนะคะ เงินมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นตัวเงินสดเนาะที่มีในกิจการจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบหก บาท มีตัวที่เป็นลูกหนี้การค้าเนาะ ซึ่งชำระหมดแล้วนะคะ ก็ไม่มีแล้ว แล้วก็ตัวที่เป็นสินค้าคงเหลือของเราด้วยยอด หนึ่ง เอ่อ ขออภัยค่ะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาท รวมสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหมดก็จะเป็นยอด แปดแสน กว่าเลย แล้วก็สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนไม่มีเนาะ สินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีนะคะ ก็จะเป็น แปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ในฝั่งของหนี้สินและส่วนของเจ้าของเรามีอะไรบ้างนะคะ หนี้สินของเราไม่มีเนาะ เพราะว่าเจ้าหนี้เราจ่ายไปหมดแล้ว ส่วนของเจ้าของก็จะมีตัวหุ้นนะคะ ที่เป็นยอดยกมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะ จะเป็นทุนของบัวนะคะ ด้วยยอด แปดแสน แล้วก็มีตัวกำไรที่ยังไม่ได้จัดสรร เดี๋ยวเลขนี้จำไว้ดีๆนะคะ เลขนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอในงบกำไรขาดทุนนั่นเองค่ะ องค์ประกอบอื่นส่วนของที่เป็นส่วนของผู้ถือหุ้นเนาะ หนึ่งหมื่น บาท อันนี้คืออะไร ก็คือตัวถอนช้อยส่วนตัวที่เราเพิ่งลงไปนั่นเองค่ะ ด้วยยอดทั้งหมดตอนนี้ทั้งที่เป็นหนี้สินและส่วนของเจ้าของนะคะ ก็จะเป็นยอด แปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท เท่ากันทั้งสองด้านเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูงบ อ่า กำไรขาดทุนกันค่ะ เลือกช่วงเวลาเป็นปีนี้นะคะ ในส่วนของงบกำไรขาดทุนนะคะ จะเป็นการแสดงของหมวด สี่ แล้วก็หมวด ห้า เนาะ ซึ่งหมวด สี่ ของเราก็จะมีตัวที่เป็นรายได้จากการขายสินค้าด้วยยอด สามแสนแปดหมื่นสามพัน บาท แล้วก็หักลบกับส่วนลดจ่ายนะคะ ก็จะคงเหลือเป็น สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ส่วนที่เป็นต้นทุนขายสินค้าเนาะ หมวดที่ ห้า ก็จะเป็นยอด สองแสนแปดหมื่น แล้วก็มีตัวที่เป็นรายได้อื่น ก็จะเป็นตัวหมวดที่ สี่ ที่เป็นสินค้ารับคืนและส่วนลดค่ะ ด้วยยอด ห้าหมื่นสามพัน เนาะ รวมกำไรที่ก่อนที่เราจะหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ก็จะเหลือเป็นทั้งหมด สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาท มาในฝั่งของค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ มีอะไรบ้างก็จะมีตัวเงินเดือนค่าจ้าง สองหมื่น แล้วก็มีตัวอื่นอีกไหม ปุ๊บปุ๊บ ไม่มีแล้วนะคะ เมื่อเราหักลบ ตัวกำไร กำไรขั้นต้นของเราเนาะ อ๋อ ไม่ใช่ขออภัยค่ะ ตัวที่เป็นกำไรก่อนค่าใช้จ่ายของเราด้วยยอด สี่หมื่น หักลบกับตัวที่เป็นค่าใช้จ่ายที่เรามีทั้งหมดเนาะ กำไรสุทธิที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นยอด สองหมื่นสามพันสี่ร้อย ซึ่งก็คือยอดเดียวกันกับตัวกำไรที่ยังไม่ได้จัดสรรในงบแสดงฐานะทางการเงินนั่นเอง เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบนะคะ ตึ๊บ นี่ ตัวนี้นี่เองค่ะ อ่ะ ดูกันไปคร่าวๆแล้วอีกงบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นงบกระแสเงินสดเนาะ ก็อธิบายว่าเงินสดที่ไหลเวียนในกิจการเนี่ย มันเกิดจากอะไรได้บ้างเนาะ ก็จะมีดึงตัวกำไรสุทธิหรือว่า net profit นะคะ มาด้วยยอด สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท แบ่งออกเป็นตัวที่เป็นสินค้าคงเหลือเนาะ ด้วยยอด เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะ แล้วก็มี อ่ะ อันนี้มาจากตัวที่เป็นกระแสเงินสดที่ได้มาจากการดำเนินงานในกิจกรรมในกิจการเนาะ ก็จะเหลือประมาณนี้เลย ตรงส่วนอื่นเราไม่มีการลงทุนนะคะ นอกจากที่เป็นตัวหุ้นสามัญที่เราลงทุนไปเนาะ ด้วยยอด แปดแสน บาท รวมเบ็ดเสร็จเงินสดในกิจการทั้งหมดนะคะ พอหักลบแล้วเนี่ย สุทธิมันก็จะเป็น เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบหก บาท ซึ่งก็คือตัวยอดที่แสดงเป็นยอดเงินสด หรือรายการเทียบเท่าเงินสดในงบแสดงฐานะการเงินนั่นเองค่ะ โอเค ดูงบเสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปบันทึกบัญชีกันเนาะ ไปที่ heading บัญชีค่ะ เลือกบันทึกบัญชีนะคะ เป็นของเดือนมกราเนาะ ก็จะปิดในสิ้นเดือนมกรานะคะ เราจะปิดหมวดสี่เข้ากำไรขาดทุนก่อนค่ะ ใส่คำอธิบายนะคะ ปิดรายได้เข้ากำไรขาดทุนสะสม ขออนุญาตเปิดงบกำไรขาดทุนปึ๊บ อิงไปด้วยนะคะ อ่า หมวดสี่ของเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตัวที่เป็นรายได้เนาะ ซึ่งรายได้ตอนนี้เขาอยู่ยอดที่เป็นฝั่งของ อ่า เครดิตอยู่เนาะ ก็จะ ถ้าจะปิดบัญชีก็ต้องเอาเขาออก ก็จะเป็นเดบิตรายได้นะคะ ด้วยยอด สาม สามแสนแปดหมื่นสามพันค่ะ สามแสนแปดหมื่นสามพันบาท แล้วก็ส่วนลดจ่ายเนาะ ส่วนลดจ่ายอยู่หมวดที่สี่ค่ะ ส่วนลดจ่ายอยู่หมวดสี่แต่ว่าเราจะเอาเขาออกเนาะ ก็ต้องเป็นเดบิต เอาเครดิตเขาออกค่ะ อยู่หมวดสี่ก็จริงแต่ว่า nature เขาดันเป็นเดบิตเนาะ เพราะว่าทำให้รายได้เราลดลงเนาะ เพราะฉะนั้นส่วนลดจ่ายเวลาปิดบัญชีนะคะ เราจะต้องไปปิดฝั่งด้านเครดิตค่ะ ด้วยยอดเท่าไหร่เอ่ย หกพันหกร้อย อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ปิดเข้ากำไรขาดทุนค่ะ ด้วยยอดทั้งหมดขาดไปทั้งหมด สามเจ็ดหกสี่ศูนย์ศูนย์ เนาะ ปึ๊บ อ่า เท่ากันแล้ว ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ ถ้าถูกต้องแล้วก็อนุมัติรายการได้เลยค่ะ ตอนนี้เราปิดหมวดสี่ไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อ๋อ เราลืมอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวสินค้ารับคืนและส่วนลดเนาะ อยู่หมวดสี่เหมือนกัน เดี๋ยวเราแก้ไขค่ะ กดแก้ไขนะคะ เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือ สินค้ารับคืนค่ะ สินค้ารับคืนและส่วนลดอยู่หมวดสี่ก็จริงนะคะ แต่ว่า nature เขาดันอยู่ด้านเดบิตเนาะ เพราะว่าทำให้รายได้เราลดลงค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเครดิตเขาออก ด้วยยอด ห้าหมื่นสามพัน ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องปิดหมวดของหมวดที่สี่ทั้งหมดนะคะ เข้ากำไรขาดทุนด้วยยอด สองสามสองสี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ถ้าถูกต้องแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ปิดหมวดที่ห้า เข้ากำไรขาดทุนค่ะ ปิดบัญชีค่าใช้จ่าย เข้ากำไรขาดทุนค่ะ ในฝั่งของค่าใช้จ่ายของเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตัวต้นทุนขายเนาะที่อยู่ในหมวดที่ห้านะคะ ยอดเป็นยอดฝั่งเดบิตเนาะ ก็จะเป็นเครดิตด้วยต้นทุนขายค่ะ เครดิตเขาออกด้วยยอด สองแสนแปดหมื่น ปึ๊บปึ๊บ โอเคค่ะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นค่าใช้จ่ายตัวอื่นเนาะ ก็จะมีแค่เงินเดือนและค่าจ้างนะคะ เอ่อ เครดิตเขาออกเนาะ เพราะว่าเราปิดบัญชีด้วยยอด สองหมื่น ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะปิดหมวดที่ห้าเข้ากำไรขาดทุนเนาะ เดบิตกำไรขาดทุนนะคะ ด้วยยอด สามแสน ค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ถ้าถูกต้องแล้วกดอนุมัติรายการได้เลยค่ะ อ่ะ โอเค ไหนเราไปดูซินะ ว่างบทดลองเราหมวดสี่หมวดห้าเราหายไปหรือยังนะคะ อ่า โอเคค่ะ ตอนนี้งบในงบทดลองของเราเนาะ หมวดสี่หมวดห้าเราปิดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะหายไปแล้วเนาะ ทีนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เราจะปิดกำไรขาดทุนสะสมเข้าทุนค่ะ แล้วก็ปิดตัวที่เป็นถอนใช้ส่วนตัวด้วยเนาะ ไปที่บันทึกบัญชีค่ะ เลือกวันที่ ปึ๊บ เป็นปิดกำไรขาดทุนสะสมค่ะ เข้าทุน กำไรขาดทุนสะสมของเราตอนนี้นะคะ มียอดคงเหลือในฝั่งด้านเครดิตเนาะ ด้วยยอด สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปิดนะคะ เราก็ต้องเดบิตเขาออกค่ะ เดบิตกำไรขาดทุนสะสมด้วยยอด สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทค่ะ เข้าอะไรเข้าทุนนะคะ ก็คือตัวหุ้นสามัญเนี่ยแหละ ทุนบัว ด้วยยอด สองหมื่นสามพันสี่ร้อย ค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ถ้าถูกต้องแล้วกดอนุมัติรายการได้เลยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่เราต้องปิดเขาเนาะ ก็คือตัวที่เป็นบัญชีถอนใช้ส่วนตัวนั่นเองค่ะ ปิดถอนใช้ส่วนตัว เข้าทุนค่ะ บัญชีถอนใช้ส่วนตัวของเรานะคะ ยอดคงเหลือตอนนี้อยู่ด้านเดบิตเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเครดิตออกค่ะ ถอนใช้ส่วนตัว เครดิตด้วยยอด หนึ่งหมื่น ค่ะ แล้วก็ปิดเข้าทุนเนาะ ก็คือตัวหุ้นสามัญ ก็จะเป็นเดบิตหุ้นสามัญนะคะ หรือว่าตัวทุนบัวเนี่ย ด้วยยอด หนึ่งหมื่น ค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ถ้าถูกต้องแล้วกดอนุมัติรายการได้เลยค่ะ อ่า ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการปิดบัญชีทั้งหมดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูงบทดลองของเรากัน ปึ๊บ เลือกเป็นปีนี้นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะในส่วนของงบทดลองของเราเนาะก็ได้มีการปิดในส่วนของรายได้รายจ่าย เออถูกแล้วค่ะ รายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนาะเข้ากำไรขาดทุน แล้วเราก็เอาตัวกำไรขาดทุนเนี่ยไปปิดใส่ในทุนของบัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นยอดยกไปในงวดถัดๆไปเนาะ เอาไว้ใช้ในงวดถัดๆไปนั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับการทำโจทย์ตัวอย่างจากบทที่ เจ็ด นะคะ การบันทึกบัญชีในในธุรกิจพาณิชย์เนาะ แล้วก็เป็นโจทย์ตัวอย่างการบันทึกบัญชีในระบบระบบการบันทึกสินค้าแบบ perpetual หรือว่าระบบต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนเนาะ ถ้าหากมีข้อสงสัยใดสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์หรือสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ